เนี่ยดีมรู้ปะเวลาเราปรุงก๋วยเตี๋ยวอะเราต้องใส่น้ำตาลลงไปเยอะๆนะจะได้อร่อย นี่
ใส่ขนาดนี้มันไม่เค็มไปหรอ
ไม่ อร่อยนะดีม
ฉันว่ามันน่าจะเค็มไปอ่ะสำหรับฉัน
ไม่ตายไปแล้วก็อะไรไปไม่ได้อยู่แล้วอะดีม
มันไม่ควรเป็นโรคไตหรอ
ไม่เป็นอยู่แล้วดีมเชื่อปะว่าเรากินหมด เข้ามาเลย
โน
อ้าวไอ้ส้ม
ทำอะไรกันอยู่
กินก๋วยเตี๋ยวอยู่กินด้วยกันไหม
ไม่เป็นไร แล้วปอ
ดูโทรมๆลงนะ
ทำไมอ่ะ
ทำอะไรมาหรือเปล่า
ไม่นะ
ฉันก็ว่าเธอดูบวมๆขึ้นนะ
อ้าว
ลองไปตรวจสุขภาพดูดีไหม
น่าจะเพราะว่าเธอกินเค็มแน่เลยอ่ะ
เอาเหรอถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันลองไปหาหมอดูละกัน
อืม
โอเค
เชิญครับคนไข้
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ คนไข้ชื่อนางสาวยศพรเซนราชไหมครับ
ใช่ค่ะคุณหมอ
อ่าจากผลตรวจนะครับเพราะว่าคน
ไข้เป็นโรคไตเรื้อรังระยะที่สามนะครับ
จริงเหรอคะคุณหมอ
อ่าใช่ครับ คือปกติคนไข้กินเค็มไหมครับ
ค่ะเวลากินข้าวอะไรแบบเนี้ยเวลาปรุงอาหารจะชอบใส่เค็มๆอะค่ะแบบกินก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบเนี้ยหมอมันมันแสบเดียวหมอ
อ่า อ่าอย่างนี้ ผมแนะนำให้คนไข้ลดกินเค็มก่อนครับ อาหารหมักดองนี้ก็ลดก่อนนะครับ ผมแนะนำให้กินผลไม้ที่โพแทสเซียมต่ำ ผักเช่นอ่ะแตงกวาแอปเปิ้ลหรือว่ากะหล่ำปลีอย่างนี้นะครับ
ค่ะคุณหมอคุณหมอคะแล้วไตระยะที่สามนี้ต้องฟอกไหมคะ
อ่าระยะที่สามนี่ยังไม่ถึงกับต้องฟอกนะครับ แต่ว่าถ้าคุณดูแลตัวเองไม่ดีพอเนี่ยระยะที่สี่ระยะที่ห้าเนี่ยก็อาจเป็นอันตรายได้ต้องฟอกนะครับ
โอเคค่ะ
อ่าก็แนะนำให้ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะคุณหมอ
อ่ามาตามนัดด้วยนะครับผม
โอเคค่ะ
โอเคเดี๋ยวหมอจะให้ยาตามอาการไปก่อนเนาะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ ขอ
สำหรับผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีผลทำให้ความดันโลหิตสูง ไตทำงานหนักขึ้น อาจทำให้เกิดอาการบวม และหัวใจทำงานหนักขึ้น โดยเฉพาะอาหารที่มีโซเดียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส และโปรตีนที่สูง อาหารที่ควรหลีกเลี่ยง ได้แก่ ไส้กรอก บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มะม่วง ชีส หรือเครื่องในสัตว์ ซึ่งเครื่องในสัตว์เนี่ยจะมีโปรตีนที่สูง จะทำให้ไตต้องทำงานหนักในการกรองของเสียจากโปรตีน และอาจทำให้ไตเสื่อมได้เร็วขึ้น